ผู้ติดเชื้อเพิ่มมาในจังหวัดลำพูนหนึ่งรายนะคะในจังหวัดเองก็ยังคงมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อเชิงรุกอย่างต่อเนื่องส่วนที่จังหวัดแพร่ค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสองรายค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหนึ่งรายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายสำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สามของจังหวัดลำพูนนะคะเป็นเพศหญิงอายุเจ็ดสิบสองปีมีโรคประจำตัวก็คือไตวายเรื้อรังมีประวัติติดเชื้อจากคนในครอบครัว เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะทางนี้จังหวัดลำพูนก็ยังคงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นและขอให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งการเว้นระยะห่างและให้ทุกคนในครอบครัวให้ความสำคัญกับการป้องกันตนเองระมัดระวังในส่วนของกลุ่มเปราะบางไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ไปดูกันที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่นี่แหละครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ได้มีการตรวจพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกสองรายครับรวมสะสมทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ รายรักษาหายแล้ว สี่สิบเจ็ด รายนะครับผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ก็แบ่งเป็นโรงพยาบาลหลัก ยี่สิบ รายโรงพยาบาลสนาม เก้า รายทั้งนี้การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นการระบาดจากผู้ที่เดินทางจากจังหวัดเสี่ยงสูงและระบาดในครอบครัวคนใกล้ชิดทางจังหวัดแพร่ก็ขอให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ควบคุมสูงสุดเนี่ยนะครับให้กักตัวอยู่ในที่พักอาศัยเป็นเวลา สิบสี่ วันหรือว่าตามระยะเวลาที่อยู่ในจังหวัดแพร่ก็ต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code แพร่ชนะ รายงานตัวต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ด้วยนะครับหากมีอาการไข้ไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสหรือว่าถ่ายเหลวเนี่ยนะครับก็ขอให้ไปรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านด้วยนะครับ
ค่ะ